าจัดแถวดีๆเด้อะทานโบ,บจัดแถวนี่จะบ่ฮู้ได้ขนมเอมเออ่ะลูกอ่ะขอบใจนะลูกเอออ่ะลูกอ่ะขนมเด้อโห้ยะขอบใจลูกขนมบังมาจาก้ออากรอหนึ่งหัวอ่าลูกะเออเดี๋ยวเอา,อาขเขาเห็นเสือ,จเ,อเจ้าขาเขาหายเจ้าเด้อ เฮือนไทยตัวนี้เพื่อนหนองเจ้าเฮือนยูบ่หรือว่าเฮื่อนเหรินไปซื้อพอห่างเนี่ยปลาบ่โอ้โดยโดยโดยเอาเดี๋ยวไปเล็จังฉีถามเรื่องเล่าอีกตันึงไอ้นะขอบใจเดลยจะกินบอดีด้วยจะกินบ่พายจะกินดีด้วยนายยกมือดูยกมือดูเออเอาตัวมื่อด้วตัวมื่อด้ใครายจะกินดีด้วย กับสบายดีผู้นยาเจบุญทุกทุกท่านที่เขามาหับชมคลิปนี้เนาะอ่ามีบิลลี่มากเมื่อวานแต่ว่าอยากใหญ่ขนมพันน้องเพราะว่ามีอ่าท่างอ่าพูนยาเจบุญหรือว่าเอฟซีเนาะเป็นฝากเงินมากซื้อขนมแต่เมื่อวันไม่ซื้อนี่คนแหละเก่าแสนพี่น้องเดียเนาะเก่าแสนไปหน่าหนึ่งบิลลี่ก็ซื้อขนมแต่ว่าให้คนอื่นแน่แล้วเลยกะซื้อมาให้เด็กน้อยอยู่บ้านนี่นี่พี่น้องเดียร์เนาะซื้อยากใหญ่ให้ในแหละเด็กน้อยผู้เฒ่าก็สื้อยากให้เบิร์ตเลยพอคนหลายบ้านนี่บิลลี่ยังไม่เคยเข้ามาจกเทือเนาะและที่่นีก็คือ อย่าขอบใจเนาะผู้ใหญ่จะบุญที่ว่าเบิังคลิปนี้เนาะน้องนาะแล้ามวอล์กข้ามจ่าข้ามไหนที่ว่าบบสุภาพบถือบบต้องกะขอโทษขอให้นำเอฟซีหลายๆเด้อมาพี่น้องเดี๋ยวไปย้ายขนมพาทน้องๆเฮ้ยให้น้องต่อแถวเนาะเออบ่หักเรียบร้อยเลยเขาเขาใส่เฮ้ยเขาใส่เสื้อผ้าบนไดร์บาน์ดเห็นบอจะสังเกตบอเรียบร้อยเลยนี่นี่ปกติเขาไปบ้านอื่นเล็กหน่อยบ่ใส่เสื้อผ้าอ้าวจัดแถวเด้อ จัดแถวเด้อตัวแถวตัวแถวเออจัดแถวช่องแถวก็ได้สองแถวก็ได้เอ้าสองแถวสองแถวอาจัดแถวดีๆเด้อขั้นบนจัดแถวนี่จะมุ่งหูได้ขนมนออ พ่อบอกขนมเอาขนมมีแจกนั่บอกเออปองเงินขนมมั้ยยดยุยุดยุดยุยุดยุดยดทางเด้อไอซีไฮไอซีไฮได้ทุกคนเด้อแต่ว่าเขามาเอาทละคนเด้อเขามาทละคนทละคนเฉลยเฉลยเดี๋ยวเดี๋ยวทางไหนบ้างนี่ผู้ใดที่ว่าได้ขนมแล้วแหละย่างไปพุ่นเด้อเออ แต่ว่าขั้นขั้นมือนีขั้นไอแจกแหละขั้นไอแจกแหละชุดเจ้าพังคว่ำเดี๋ยวมือหนอายเอาดีโดก็เปซี่มาแจกเด้อเออเดี๋ยวหาสป,ปอน,ซอนเออนอซอร์ก่อนเออเออมือหนาสิริกิน์ไล่กูหนีอีกเด้เอพวกเจ้าจะดื้อเด้อเดี๋ยวสิริกิน์ไล่กูหน<อ> <c oughs> ีเออเออเอ้าเรื่อยให้ให้ให้คนละสองคนละสองเนาะซสลีเนาะบคเออน,นายจะครอบจ่ดอกขนมลายเติบอยู่อยู่เพียงไหแจกทำไมเนาะ โอ้อะไรอะไรปลาบอลนมเลือดชลีช <Ende> ล <esa> ีใหญ่ซอยกันชลีให้เขาซองอันเราหนีคนหนึ่งเอาหนีนายเป่าคนเด้อเอาไว้เพิ่มลูกเอาไว้เพิ่มเออฮะลูกอ่ะเอาไปเอาไปเดี๋ยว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 เี๋ให้ให้นกนกขอบใจก่อนยุดยืดยืดขอบใจก่อนเด้อผู้ใดได้เราขอบใจเป็นเด้อแน่แน่แน่แบบนั้นนกนกขอบใจนี่อฮะน้องนกนกนกขอบใจด้วยขอบใจ เอออ่ะขอบใจเป็นไหมอ่านี่น้องขอบใจดูบอสสองมือสองมือสองมือเออขอบใจได้เลยนะพิกก่อนเด้อออกไปนอกลูกเอาเลยเด้ออกเด้แล้วเด้อลาเลยแล้ออหนักยอะเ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 ได้ได้จุคนลูกได้จุคนอานุขอบใจดูขอบใจเออเดี๋ยวเรื่องเด้อจับกับน้องเด้อ จัเจ uh, ้ากำนองเด้อไปออกออกไปยืนอยู่ต้นขามเลยลูกเด้อไปออกไปยืนพุ่นลูกตัวน้อยนี่เออโอ้ยโบนิมีน้ามาแจกคุณใหญ่เนาะเอาพวกพยังเดียวซื้อมาแจกตำลังมือไม่เด้อมือไม้ข้ามเลยเลยเด้อบุญให่ยังโบนิมี่ยังบุญหายดีหน่อยก่อนเฮ้ยเบอร์ไหนเบอร์ไหนห้เขาให้เข้านู่นความใจดีๆีไหมเจ้าโบจอมอาจำอินนี่เจ้าตองสอนได้เว้ยเขาบือหูได้ เอาขอบใจคันไผบนนกไผบนนกใหม่เด้อเป้ขอขอบใจด้วยลูกขอบใจเอออ่ะเอาพู้น้อยก็พู้น้อยก็อาขอบใจเออเอออานุเด้อไปเด้อไปพูดเทางล้างคุณได้ทุกคนเด้อเดี๋ยวไอซีเอาน้ำดีโดมาแจกเด้ออานุขอบใจด้วยลูกขอบใจเอออาูกอ่ะอานุขอบใจด้วยขอบใจเออไปคันไผ่ให้อาณุผู้ชายเด้อไปได้ขอบใจก็ได้ เอาผู้ชายเนี่ยขอบใจดูผู้ใหญ่เออเอาลูกอะไปอันนี้ขอบใจนะเออเอาไปเด้อไปไปเออไปกันเอาขอบใจด้วยนี่ขอบใจตะอันไหนขอบใจสอนเออเอาลูกอะไปเอาผู้ใหญ่เนี่ยขอบใจดูวยเออพ่อพ่อพ่อย่งอยู่ขนมย่างลายอยู่เว้ยพ่ออยู่ดอกให้ผู้เฒ่าแน่เด้อพอดีแหละให้ผู้เฒ่าผู้แก่เรื่องนี่ผู้ใหญ่น้ำเดี๋ยวเอา โอ้คันวามีผู้ใหญ่จะบุญเป็นสปอนเซอร์ให้นอกเอาขนมมาแจกเอาข้าวปุ้นอยางมาแจกข้าวเจ้าคือ้โบ้ยข้าวเจ้าคือสิบ่้ยได้กินแนี่ยจะแซ่บข้าวปุ้นยางยูลูกซีนในนอลูกซีนโอ้คือสิคักขนาดเอาขอบใจเด้อขอบใจเออบ่คันได้ลูกซีนไเลยยางมาแจกอะค่ะคิวขอบใจดูเออเอาไปเด้อเด้อไปนอกเด้อตาขอบใจไปขอบใจไปบ่เว้ยคันเข้ามาทะิุนี่ ข้นเอาสอนเด็กน้อยได้นะเขาเข้ากะอันนั้นขอบใจด้วยขอบใจดขอบใจอ้าขอบใจนกขอบใจเอออ่ะเออขอบใจเอออร่อขอบใจอ้าวจะได้อยู่อ้าขอบใจเป็นเมื่อไรขอบใจเป็นเด้อนกเด้อนกเด้อเออนี่อ่ะขอบใจด้วยขึ้นมาจิ้มเด้ร้อยเมื่อไหร่ขนาดไม้จับละมอใหญ่ด้วยไอ่ไอ่เบิ้งเบิ้งเล็กน้อยเลยเขาเขามาต่อแถวอีกเดี๋ยวพูดทางนาอยู่บมื่อไรขอบใจเด้อขอบใจเอออ่านรงะ บอกมึงยามมันแจกคำเหเือนเอาสิบเมื่อเลยเอออ้าขอบใจด้วยขอบใจผู้ใดได้แล้วยับออกให้มู่เด้อขันขันแม่นว่าขันผู้ใดว่าวนมาเอาอีกเลยไอเห็นละไอโบ๊ะโบ๊ะออกมาแจกอีกมือหนาเด้อไอยังเชียวมาแจกหลายอยู่เด้อบบต้องโกงกันเด้อเอออาลุงอ้าเออยังเชียวมาแจกหลายอยู่ข้า่งๆเลยบอกเอาลุงอ้าขอบใจด้วยเอออ้าลูกอ้า เขาใจนลลูกเอออาลูกอะขนมด้อลเยทูด้มดได้เลยตัวน่ใจงใจืดนด้ลเดี๋ยวไปนึงนะบอบลายก็บอยังเดียวเขาเอามือหนาเขาาน้ำกระดิโดดิโดมาแจกเขาไอเขายังน้ำก็ได้อ อ่ะขอบใจได้พ่อเวาเออฮะพวาวเดี๋ยวมื่อไหร่เอามาแจกอีกเด้ออ่ะขอบใจนะเออฮาน้องขอบใจอีเด้อเออฮะนลฮะขอบใจเออเอาผู้ใดยังบัวใดขอบใจเอาในเอืด้อนะเอาอืมผู้ใหญ่ยังบัวใดบ่อ่าอ่าจอไอหายไรฮะน้องขอบใจนะเออโอ้ยอ่ะขอบใจลูก ขนมบังมาจาะรอในหัวอะไรหรเออเดี๋ยวฮะอ่ะอ่ะ่นี้เออ น้องขอบใจเด้อม่างได้หรือเล่พวกนี้ย่างบ่ย่างบ่เจ้าฮะฮะจะกำนองเนี้ยเอาอี้อันแทบมือหน้าเดียวพังเด้อพวกเจ้าหูความหนะเดียวอาเซียออมาแจกหลายกว่านี้เด้ออ่าแต่ว่าบอยคิดตัวกันมอยโกงกันเด้อท่านโกงกันได้เชียวมาแจกหลายกว่านี้เด้อปันกันกินนะลูกนะเออเสื้อผ้าเขาบอเขาบ่กคอยมีเนาะเสื้อผ้าอยู่บ้านนีเนาะเอออะนละเอออันละไง น้องขอบใจนะเอออะไรขอบใจเอออ่าลูกวะขอบใจเออเอาผู้น <nh> ี่กำน้องอ่าลูกอะเออเออไปยังผู้ใดแน่มหยังกันบ้านยังยังจะคนนี่อันนี้ได้แล้วบอกได้แล้วน้าบอกลูกได้แล้วน้าบอกเออร้อนรึอะลูกอ่ะน้องขอบใจเออ ขอบใจลูกยใจเออยัองบ,บ่ได้บ่อจะยังบ,บ่ได้บ่เอออ่ะรู้ไหม <c oughs> พุทุยแถวพันี้ลูกใครวะพวนอะไรเว้ยได้แล้วบ่ผู้ใดได้แน่นี่นอ,อ่าขอบใจนะก็ขอบใจก็อ <c oughs> เออเออครบแล้วบ่อมาเนี่ยเบอร์แล้วบ่ผู้นี้ได้แล้วบ่ ได้แล้วบอง่ายง่ายมากัน์ตุ้ผู้ใดผู้ได้ได้แล้วเนาะเออนี่นี่นี่มาพี่งัายงฮะเออน้องขอบใจแน่โอ้ได้เสือบิลีนะจารย์มาใส่อยู่เลยเนองเลยเอ่อเอาเม็ดละนอ่ปเนาะมาให้ผู้ใหญ่ได้บ่แกะก่อนผู้ใหญ่นในไฮไลท์เนี่ยนู่นนึงใครจะโตใหญ่ด้วยเมนี้บ่มีเสือผ่านนะเพ่ เรือปลาตรงเดี๋ยวเมื่อไนเอาดิโจดิโดมาแจกให้เด้ินด้อยดิโดเออผู้ใหญ่นี่หายักหายักซี่กันเลยเนาะผู้ใหญ่อายเด้อเลยอ่าปองมีเสือบริหันนะไอ้อ้ายเสือขาดนะมึงใเนาะเสือผู้ใหญ่มีบ่เออมีบอไม่ตัวนึงเออเสือผู้ใหญ่จะบุญฝากให้เอาเฮห็นเสือจะขาดเอาหายเจ้าเด้อเออเพื่อนไทยตัวนี้ เพื <fingers out> <them> ่อนหนองเจ้าเพื่อนยู่บ่หรื่อเือเหรือเพื่อนเรายูเล่นหราไปดเล่นพอห่างเนี่ยปลาบอโอ้โดยโดยโยเอาเดี๋ยวบัลลยจังชีถามเรื่องเล่าอีกทีหนึ่งไอ้นะขอบใจเลยเออเสือย่งจากโตปองยังเอายังย่งอดบ่สีโต๊อดบอเบลฮะองโตเออมันบูคูกันเนาะตนะขึ้นยังพงต้นอะ เสื้อเอามาเย็นไหมไอ้มาอ่ะไอ้เออพอดีปอเจ้าพอดีปอใช่ได้บ่เจ้าพอดีอยู่ปอพอดีปอเออเอ้าไอ้ตัวนี้ของไอ้เด้อเออเออเอออ้าไอ้เดี๋ยวเมื่อไนาเาจอามาให้หลายกว่านี้ได้เด้อคันมีเด้อ มันมื่อนี้มันมันบบทัวถึงกันกับเขาหลายมาดูฟองเชอร์ยังไงนะมีอีกบอกทำไมนะตัวตัวนั้นส่งมุลียังส่งบ่ส่งขนมปังยัอะไรจังเลยอะไรเออออเาะไรนะเอาไว้ให้ลูกให้เตากินได้เด้อเออนัอะไรผู้ใหญ <sh> ่ทางพี่โอ้หายเราอยู่ทางหลังพี่บมมีใช้ผู้ใดนะผู้นี้บ่อกใลูกอ่ะสองคนนี้บ่เอะไรบ้างผู้ใดยังผู้ใดนี่บ่ เอออันลูกอะ่ะโ,โอ้ตกอีกละ<ม>เปิดแฟนไดปองเอออันลูกอะ่ะจะดึงเฉียกกันลูกเออ <c oughs> นี่ละบอน,นี่ยังตัวหน่อยนะบอเออแป๊บนึงหลแป๊บนึงเด้อ มืดเลยป่าววะเขาเรียบร้อยเนาะเขาใส่เสื้อผ้ามาเลยเนาะบัานนอะฮัลโหละผู้น้อยนี่บ่ใส่ผู้ใดยั้นผู้ใดมันกีนหรือผู <c> ้นึงไงยุ๊ดยุ๊ดยุ๊ดผู้นี่บ่ฮัลโหละไปเด้อไอเจ้าให้ผู้ใหญ่เด้อบอดี้เด้อผู้ใหญ่กินเด้อเดี๋ยวเอาดิโดมาแจกเด้อมหนาเด้ออยากินบอดิโดอยกินบ่เออเดี๋ยวเอามาแจกเด้อลูกเด้อหาสปอนเซอร์ก่อนมีผู้ใหญ่จะบุญบ่เนาะซอยคาดิโด ประมาณจะพันสองพันด้วยโอ้เพือนได้เลยบ่กรูสีดำเลยบอกร้านมีได้ทำใจเด้อนทำใจเด้อนี่นเอาไว้ให้ลูกให้หลานกินเด้อคู่นี้นี่บอกนี่เนี่ยนี่เนี่ยเพื่อนคู้นี้เลยเพื่อนเราคู่นี่เลยเอาเดียวเป็นมือเนาะทอิมาถามเด้อเดี๋ยวมือเนาะทอิมาเด้อเอาไว้ให้ลูกให้เตัากินอยุคผู้เดียวบอกรู้เดียวเออถอดเด้อถอดเด้อไอเอาไว้ให้ลูกให้หลานกินเด้อ เออเอาใส่เลยเอือย่างมากที่สุดเลยอันหนึงเด้อเอาไม้เท่าเอ้าเจ้าประทันมูเออเอาเออเอาเอ้ลูกไอเต้ากินเด้อเออเอือยเพิ่งอยู่ทงเพื่อนผมโอ้ยระนังแนมเมาเมาอยู่พี่น้องเลยเออเอาเมียเออเมียกันนะเออมีปลั๊กหายเยอมันมันบูมใช่ได้เราบอกรือยังได้แล้วเออ นี่พอเท่านะนี่นี่มาเอาขนมมานนิเอาลูกนะเอาเอาพอเท่าเด้อเอออเาโอเคเอาหมดื้อเป็นของเงินเนาะมื่อนี้แต่ถือว่าเฮ้ยแจกให้มันเบิดสะทุมจนกระเทือนเลยกระเทือนนะใหนี่ยเขาเอืออยทา,างนี้ย บ่เขาเขามาทับิดนี่มันยังมูมีผู้ใดเข้ามาแบบว่าเห่าเห่าตรงซอนปลูกพังเข้าไว้เลยโมแมนโมแมนว่าอยากให้ยแล้วห้รู้ก็ได้เลยเห่าตรงซอนเขาเขาเจริญหูเลยถ้าเห่าซอนเขาดีเขาก็ดีเล็กน้อยเขายังม่หูอย่งเงี้ยเด้อหนึ่งเด้อลูกเด้อเดี๋ยวไอ้ผู้เฒ่าเด้อเดี๋ยวคงค่วเจ้าเป็นดิโดเนาะเดี๋ยว้ดิโดมาหายใหม่เด้อเด้อไปให้ผู้เฒ่ากันเด้อถดถดถดลูกทดเอ้ยลืมไปเฒ่าโหเหตุบาปเรา เอามาทำเอาขอแหาอ่านเลยเด้อเอออยู่าดิม่แห้งเด้อเจ้าเด้ออยู่าดิม่แห้งโดยโดยเออเอามาทางผีก่อนชลี่อยู่ถ่ายรถเด้อชลี่พัดร่มเจ้าเข้ารักเลยเออเอาไปเอาไปให้ลูกให้ลานกินเด้อเด้อเด้อขอบใจขอบใจอ่าจุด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 เป๊บนึงเด้อไอ้ไฮแล้วลูกแป๊บนึงเด้อไอ้ไฮผู้ใหญ่ก่อนไอ้ไฮแล้วลูกให้ผู้ใหญ่เด้อเออเก้ย เอาไว้ให้ลูกเจ้ากินเด้อเออเอาไว้ให้ลูกเจ้าเด้อเออโอเคขอบใจขอบใจอันนี้เด็กน้อยนี่กำลังซิมามันมีได้ใคยคนใดมันได้ไม่มเลยออใหลูกอ่ะเออนานาเออมันได้นอกไหมเนาะอายุยศลูกได้แล้วบ่หรือยังฮะยศยศยศพังอะไรบ้าห้ามตัวเด้อ ไอ้บมาแจกเดี๋ยวเชลลี่โดมาแจกไอ้บมาแจกเด้อขันที่เจ้าตัวที่เจ้าบริกินี่โดอีกเด้อขันบรตัวแล้วไอเชลลี่มาแจกแล้วเลยเด้อเออล่โบมีพันตัวเด้ออ่าเฉลี่ไปใส่แล้วครูแปลภาษาเลียฮะเดี๋ยวได้บ่มาเอาพี่ไงเมาเอาพี่มาเอาเมาอยู่ไรหลุดใช่แล้วเวขนมมัดล้วบ่ เล็กน้อยกับขนมผิดกันและบอเด็กน้อยนะเขาห้ยซัมเน่ซาซาลีเขาห้ยซัมเน่ซาเพราะว่ามันมันายอีกมันผูพ่อกันได้เนี่นะมันได้คนละสองมันผูพ่อกันเลยู้พ่อกันเลยเขาผู้ไดเขาชิโนยใจนะวันนี้นะเออเนี่ยบ้าสุดเพราะอะไรลูกฮะ ได้แล้วบ่หรือตัวไอ้บ่อขันตัวไอ้จื้อได้ไปเบิ่งกันโทรศัพท์จืดได้ได้แล้วบ่หรือยังยังบ่เออยังอยู่ตัวเด้อขันบ่ตัวอลไรไอ้เชียวมาแจกเลยเลยแต่ขันตัวอะไรบ่มาให้เด้ออาลูกอ่ะเออเดี๋ยวขนมนี่มันบ่พอกันเด้อขอโทษหลายๆเดี๋ยวมื้อหน้าเอามาแจกอีกเดี๋ยวไอ้สิมาดูอยู่ดอกไอ้บ้านสิมาบ้านเจ้าตลอดเลยบัดนี้เด้อ เออเดี๋ยวใคนมีเสือเอเส้อผ้าเชียวเสื้อผ้ามาแจกน้ำมันมีอยู่ดอกพี่น้องแต่ว่ามันโบพอก,กันดอกเล็กน้อยมันหลายคนนะแจกโบพอเดี๋ยวเขาหน่อยใจเออจะกินบอดีด้วยจะกินบ่พา,า,ายจะกินดีด้วยนะยกมือดูยกมือด,ด,ดูเออเอาโตมือด้วยโมือด้ใครายจะกินดีด้วยเออเออเออเอาสร้างที่นี่ขลาโตไปก่อนเด้อฝากก็อะไรก็แท้ทว่ามีผู้ใหญ่จะบุญอยากเป็นสปอนเซอร์ในการเฮ็ดขับปุ่นหรือว่าแจก าลูกสิ้นเจ็ดอนมเนาะก็ที่น,นีย่ยินดีเป็นสะพนานบุญให้เด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์่เด้อเอาสบายดีด้วยเชียวดิโดไม่กินมื้อเนาสบายดีด้วยนี่สบายดี